อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เราก็มาอยู่ใน part ที่สามนะครับ เรื่องความคล้ายนะครับ อ่าเรา มาเริ่มหัวข้อต่อไปนะครับ ก็คือรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ ตอนแรกเราเป็น รูปเลขาคณิตเนาะหมายความว่ามันอาจจะมี กี่เหลี่ยมไม่รู้แหละนะครับ ถ้ามัน อ่า สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก็ตามนะครับ เขาก็เรียกว่ารูปเลขาคณิตเนาะ หรือรูปวงกลมเนี่ยนะครับ เนาะทีนี้ ต่อไปเรามาเช็ค รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันนะครับ รูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกัน เราเช็คยังไงนะครับเราเดี๋ยวเรามาดู การเช็ครูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเช็คได้สองอย่างครับ คือการเอา บทนิยามของรูปเลขาคณิตที่คล้ายกันมาย่อยเป็นสองอันนะครับมาย่อยเป็น มาย่อยเป็นสอง สองส่วนนะครับก็คือเราเช็คแค่ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้นะครับ ในเมื่อมันเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถเช็คได้เช็คแค่ข้อใดข้อหนึ่ง ถ้าเป็นจริง นะครับก็ถือว่าเป็นจริงสำหรับรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าใน part นี้นะครับเราจะมาเช็คโดยการใช้มุมก่อนเนาะ นะครับก็เหมือนกับที่เราเคยทำเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูบทนิยามก่อนนะครับเขาบอกว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อรูปสามเหลี่ยม สองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่นะครับหรือที่เราเคยเรียนมามมมนั่นเอง นะครับ เห็นไหมก็คือมันยกข้อที่หนึ่งนะครับมันยกข้อที่หนึ่งมารูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่คู่นะครับ โอเคไปดูตัวอย่างนะครับ จงตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ดี และรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ คล้ายกันหรือไม่ นะครับ ทีนี้ มันเป็นรูปแบบนี้นะครับเราจะมา เช็คว่าอ่ะสมมติ สมมตินักเรียนนะครับ สมมติครูถามว่ามุม C สมในกับมุมไหนนะครับบางทีตอนนี้นักเรียนอาจจะยังตอบยากอยู่นะครับ ให้นักเรียนคือรูปมัน มันมีลักษณะ ไม่เหมือนกันอยู่เนาะมันวางในลักษณะที่มันไม่เหมือนกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ย ให้นักเรียนวางรูปให้มันอยู่ในลักษณะเดียวกันก่อนมันจะได้ดูง่ายนะครับ ตอนนี้รูปมันเหมือนพลิกกลับกันอยู่นะครับก็ให้ ให้นักเรียนเนี่ย บิดรูปใหม่นะครับก็คือพลิกรูปใหม่ เนาะ เนี่ยก็คือในข้อนี้นะครับครูก็พลิกรูป ดี อี เอฟ นะครับ พลิกรูปนี้ ให้เป็นแบบนี้นะครับมันก็จะได้เป็นเนี่ยมุมฉากอยู่ตรงกันนะครับมุมสี่สิบองศาอยู่ตรงกันมุมห้าสิบองศาอยู่ตรงกันอย่างเงี้ย นะครับรูปร่างเหมือนกันแล้วเราก็จะบอกได้ว่ามุม C นะครับสมในกับมุม F มุม B สมในกับมุม E มุม A สมในกับมุม D อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะมาดูตัวอย่าง เนื่องจากมุม A นะครับมุม A เท่ากับมุม D รู้ได้ไงนะครับก็เห็นเห็นอยู่เนาะมันคือห้าสิบองศากับห้าสิบองศานะครับมุม A เท่ากับมุม D ก็คือห้าสิบองศาเท่ากัน นะครับ มุม B เท่ากับมุม E มุม B เป็นสี่สิบองศามุม E เป็นสี่สิบองศา นะครับ ก็เท่ากัน มุม C กับมุม F นะครับ เท่ากันก็คือเก้าสิบองศา นะครับแสดงว่าข้อหนึ่งเป็นจริง พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ นะครับเราก็ตอบได้เลยนะครับว่าดังนั้นรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ดี คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ โอเคเนาะ นะครับถ้ารูปโจทย์ให้รูปมาไม่ตรงกันนักเรียนก็บิดรูปให้มันมีลักษณะคล้ายกันก่อนนะครับ พอรูปมีลักษณะที่มันวางในแนวเดียวกัน นักเรียนก็จะบอกได้ว่ามุมไหนมันสมในกันเรามาพิจารณาอีกทีว่ามันเท่ากันไหม นะครับไปดูตัวอย่างที่สอง จงตรวจสอบว่ารูปสามเหลี่ยม อาร์ โอ วี นะครับและสามเหลี่ยม เอ เอช คิว คล้ายกันหรือไม่ นะครับ ทีนี้รูปเนี่ยมันวางในลักษณะที่ เป็น ลักษณะเดียวกันแล้วนะครับก็คือ มุม มุมใหญ่สุดนะครับมุมใหญ่สุดเนาะก็อยู่ล่างซ้ายนะครับมุมเล็กอยู่ล่างขวานะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็อยู่ด้านบน เนาะ อ่าทีนี้เนื่องจากนะครับเนื่องจากอ่าเรามาพิจารณาก่อน มุม R เนี่ยสมในกับมุม A นะครับมุม V สมในกับมุม Q มุม O สมในกับมุม H นะครับอ่า เนื่องจากมุม R กับมุม A เนี่ยไม่เท่ากัน เพราะว่ามุม R เป็นสามสิบองศา มุม A เนี่ยเป็นสี่สิบองศา นะครับ มุม O มุม O ไม่เท่ากับมุม H เพราะว่า มุม O เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมุม H เป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับก็ไม่เท่ากัน มุม V เท่ากับมุม Q นะครับก็คือ สามสิบองศาเท่ากันนะครับ ทีนี้ จากบทนิยามเนี่ย มุมทุกมุมจะต้องเท่ากันนะครับมุมทุกคู่อ่ะพูดผิดมุมทุกคู่นะครับที่สมในกันเนี่ยมันจะต้องเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากข้อนี้เนี่ยมันมีสองมุมที่มันไม่เท่านะครับแสดงว่าจากบทนิยามนะครับข้อนี้ไม่เป็นจริง นะครับพอไม่เป็นจริงปุ๊บเราก็สามารถสรุปได้ว่าสองรูปนี้นะครับรูปสามเหลี่ยม อาร์ โอ วี นะครับไม่คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ เอช คิว นะครับอ้าวเป็นตัวอย่างที่หนึ่งอยู่เลยต้องเป็นตัวอย่างที่สองนะครับ เป็นตัวอย่างที่สองนะ โอเคนะครับสำหรับ ตัวอย่างสองตัวอย่างก็น่าจะเพียงพอนะครับ ก็ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดเนาะ ก็เช็คว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับคล้ายกันหรือไม่นะครับโดยการใช้บทนิยาม ข้อนี้นะครับก็คือตรวจสอบมุมว่ามุมที่สมในกันเนี่ยเท่ากันหรือเปล่าถ้าเท่ากันทุกคู่ก็แสดงว่าคล้ายกันถ้าไม่เท่ากัน เพียงหนึ่งมุม แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปไม่คล้ายกันนะครับโอเคสำหรับ part นี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ